เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 5 ธันวาคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกพ่ายอาร์เซนอล2-0 ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ครับก็เรียกได้ว่าไม่เกินคาดเท่าไหร่เพราะเอาเข้าจริงแล้วก่อนเกมจะเริ่มผมเชื่อแฟนผีหลายคนก็คงจะมีทำใจกันไปบ้างแล้วล่ะเพราะจากฟอร์มการเล่นตลอด 3 เกมที่ผ่านมามันก็บ่งบอกว่าทีมชุดนี้นักเตะชุดนี้ที่รูเบน อาโมริมได้รับสานต่อมาจากเอริค เทน ฮากยังต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่เลยครับกว่าทุกๆอย่างมันจะเข้าร่องเข้ารอยทั้งเรื่องความฟิตความเข้าใจเกมรวมถึงสิ่งที่ยังเป็นปัญหามาทุกยุคทุกสมัยก็คือการผ่านบอลของนักเตะในทีมที่กี่ปีผ่านไปจ่ายบอลก็ยังไม่แม่นกันเลยครับส่วนเรื่องของเกมรุกเราแทบไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกันมากเลยครับอย่างที่เราเห็นกันว่าแต่ละคนถ้าจะให้บ่นก็เรื่องเดิมๆอย่างการไนโชที่เลี้ยงติดตลอดแต่ก็จะเลี้ยงอยู่นั่นแหละหรือตัวสำรองอย่างมาคัส แรดฟอร์ดที่ลงมาก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรครับแถมไม่สร้างไม่พอก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเสียประตูที่ 2 ด้วยส่วนบรูโน่วันนี้พอถอยลงมาต่ำยืนตำแหน่งเบอร์ 6 หรือว่า 8 ก็เข้าอีรอบเดิมเลยครับคือมันเล่นไม่ได้ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเจ้าตัวจริงๆและเชื่อว่ากลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจะโดนแฟนบอลบ่นไม่น้อยเพราะว่าทำเสียบอลตลอดแต่อย่างไรก็ตามครับเท่าที่ว่ามามันก็ยังไม่เท่ากับลูกทีเด็ดของทีมเจ้าปืนใหญ่กับประตูทั้ง2ลูกจากลูกเตะมุมที่ผมยอมรับเลยว่าได้เตะมุมที่ไรมันให้ความรู้สึกเหมือนว่าจะเสียทุกครั้งจริงๆครับและเกมนี้ก็ดันปล่อยให้ทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลได้เล่นลูกเก่งของพวกเขาถึง 13 ครั้งด้วยกันอย่างไรก็ตามครับก็เดี๋ยวกลับไปว่ากันใหม่ในเกมนัดต่อไปเพราะว่าไม่มีเวลามาให้นั่งเสียใจกับเกมนี้แล้วเพราะว่าอีก 3 วันหรือว่าอาทิตย์นี้ก็ต้องลงแข่งกันอีกแล้วครับก่อนอื่นเราไปดูรายชื่อนักเตะตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้กันก่อนนะครับในการเจอกับอาร์เซนอลกับระบบ 3-4-3 ครับนายทวันเป็นอังเดรโอนาน่า3กองหลังมีแฮร์รี่แม็กไกวร์นุสแซมัสราอุยและก็มัตไทส์เดลิกฟูลแบ็ก2ข้างนะครับทางขวาเป็นดิเอโกดาโลทางซ้ายเป็นไตเรลมาเลเซียส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวกลางจะเป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสกับมาเนลกาเต้ครับ3ตัวรุกมีอเลฮันโดรกาไนโชเมสันเมาส์และศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนเกมนี้ครับในช่วงครึ่งแรกต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดเล่นไม่แย่นะครับพอได้และก็สู้อาร์เซนอลได้ดีทีเดียวแต่แค่อาจจะไม่มีจังหวะได้ลุ้นประตูอะไรมากนักเพราะว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การป้องกันมากกว่าทำให้จบครึ่งแรกครับทั้ง2ทีมยังเสมอกันไป 0-0 มาในช่วงครึ่งหลังอาร์เซนอลเจ้าบ้านก็ขึ้นนำจนได้ครับดูเป็นเดแคนไรส์เปิดลูกเตะมุมให้กับเยเรนทิมเบอร์โขกเช็ดเสาแรกเข้าไปอาร์เซนอลนำ 1-0 นาที 54จากนั้นนาที 73 ครับอาร์เซนอลก็มาบวกเพิ่มประตูที่ 2 จากลูกเตะมุมอีกแล้วคราวนี้เป็นโทมัสปาเต้ได้หม่งมุมแคบไปชนสะโพกของวิลเลียมซาลิบาเข้าประตูอาร์เซนอลนำห่าง 2-0 หลังจากนั้นครับทั้ง2ทีมทำอะไรเพิ่มเติมกันไม่ได้จบเกมอาร์เซนอลก็เปิดรังเอาชนะแมนยูไนเต็ดไป 2-0 ทำให้จบเกมกลางสัปดาห์นี้ทัพปีศาจแดงก็กลับไปอยู่โซนใต้อีกครั้งครับในอันดับที่ 11 มีอยู่ 19 แต้มเท่าเดิม เรามาต่อกันที่ประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมแพ้อาร์เซนอลนะครับมากันที่ประเด็นแรกกับความพ่ายแพ้เกมแรก ก็มาถึงจนได้ครับกับการแพ้เกมแรกของแมนยูไนเต็ดยุคของรูเบนอาโมริม ซึ่งมันก็พอเข้าใจได้นะครับการเจออาร์เซนอลตอนนี้เหมือนที่กุนซือชาวโปรตุเกสบอกไปก่อนหน้านั่นแหละว่าแมนยูไนเต็ดไม่พร้อมจริงๆจะเอาอะไรไปสู้ครับแค่ใจอย่างเดียวเนี่ยปราบทีมปืนใหญ่ชุดนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนและสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นกันครับเพราะนอกจากเรื่องใจของนักเตะบางคนที่สู้ไม่ได้แล้วความสามารถหรือว่าแท็กติกที่ซ้อมกันมาก็คนละระดับกันด้วยแมนยูไนเต็ดยุคของรูเบนอาโมริมมีการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปครับคงต้องรอการปรับจูนที่ต้องใช้เวลามากกว่านี้ซ้อมทีมซ้อมแท็กติกมากกว่านี้ด้วยรวมถึงการซื้อนักเตะหน้าใหม่ที่เข้าแผนเข้ามาร่วมทีมเช่นกันซึ่งผมก็มีความเชื่อลึกๆนะครับว่าเจอกันอีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเราอาจจะได้ตบคืนบ้างครับ มากันที่ประเด็นที่2นะครับต้องยอมลูกเตะมุมของอาร์เซนอลจนถึงตอนนี้ครับอาร์เซนอลทำประตูจากลูกเตะมุมไปแล้วกว่า 22 ประตูนับเฉพาะจากการเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนจนถึงตอนนี้นะครับคิดดูครับว่ามันอันตรายมากขนาดไหนแต่อย่างว่าครับรูเบนอาโมริมเพิ่งเข้ามาใหม่และแกคงรู้มาบ้างศึกษามาบ้างซ้อมป้องกันมาบ้างแหละแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่ามันจะโหดได้ขนาดนี้แถมบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดก็ยังช่วยส่งเคราะห์จากลูกเตะมุมเหมือนกับทีมเจ้าบ้านซ้อมกันยังไงอย่างนั้นถึง 13 ครั้งด้วยกันซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเรื่องอะไรทำนองนี้บางทีนักเตะก็ควรจะรู้กันเองด้วยนะครับว่าการทำเสียลูกลักษณะนี้โอกาสเสียประตูมันจะมีเยอะตามไปด้วยแต่ก็ยังปล่อยให้ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เล่นลูกเก่งมากขนาดนี้ครับ มากันที่ประเด็นที่3นะครับเกมรุกผีเจอของจริงบุกไม่เป็นกันเลยจาก3เกมที่ผ่านมาครับผมคิดว่าหลายคนก็คงจะพอมองออกบ้างล่ะเราเจอทีมที่ไม่แข็งแกร่งมากนักแต่ถ้าว่าบรรดาเกมรุกแต่ละคนกว่าจะฝ่าด่านเกมรับคู่แข่งไปได้มันก็ช่างยากเย็นนักและวันนี้ครับเจอเกมรับที่จัดว่าเหนียวจัดๆของอาร์เซนอลถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทำอะไรไม่ได้เลยสักคนครับซึ่งเรื่องนี้รูเบนอาโมริมก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมด้วยเช่นกันนะครับประมาณว่าการสร้างเกมของเราจากกองหลังไปกลางหรือวิงแบ็กคุณก็คงจะเห็นกันแล้วว่าเราทำได้นะแต่เมื่อถึงแดนบนในพื้นที่สุดท้ายเห็นได้ชัดว่าเราต้องปรับปรุงกันอีกมากเราต้องใส่ความกล้าลงไปในตัวนักเตะเพิ่มขึ้นต้องมีไอเดียที่หลากหลายมากขึ้นด้วยซึ่งส่วนนี้เป็นงานที่ยากที่สุดหากคุณไม่มีเวลามากพอในการฝึกซ้อมเพื่อสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็นั่นแหละครับอย่างที่อาโมริมบอกเลยว่าบอลมาตายหรือว่าตันที่ตัวรุกตลอดเพราะแต่ละคนไม่เก่งพอเก๋าพอหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากพอหรือว่าจะเป็นการเล่นร่วมกันที่ดีพอที่จะสร้างเกมรุกใส่คู่แข่งเลยนี่มันคือปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะว่าการเจอทีมเล็กมันก็ง่ายอยู่แล้วที่จะเจาะที่จะยิงประตูแต่ของจริงมันวัดกันที่การเจอกับทีมระดับทีมลุ้นแชมป์เนี่ยแหละครับว่าเราน่ะอยู่จุดไหนกันแล้ว เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับ เริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้ไป 5 คะแนน วันนี้สำหรับโอนาน่าต้องบอกว่ารับมือกับลูกเตะมุมของอาร์เซนอลไม่ได้เลยครับ อ่านเกมก็ไม่ขาด กับโดนทีเด็ดของอาร์เซนอลเล่นงานหลายต่อหลายครั้ง ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากครับ มัทไทส์เดลิก 6 คะแนนสำหรับเดลิกเกมนี้เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะครับ รับมือกับแนวรุกเจ้าบ้านได้ดี แต่เรื่องการอ่านจังหวะลูกเตะมุมต้องปรับปรุงอยู่พอสมควรครับ และวันนี้ก็เกือบจะโหม่งตีเสมอให้ทีมได้ตอนยังโดนนำอยู่ 1-0 แต่ทว่าดาวิดรายาเซฟได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆ แฮร์รี่แม็กไกวร์ 6.5 คะแนน เป็นกองหลังอีกคนที่โดดเด่นเลยนะครับสำหรับเกมนี้ดักจังหวะการผ่านบอลของอาร์เซนอลได้หลายครั้ง สภาพร่างกายก็แข็งแกร่งด้วยครับ เมื่อรับมือกับแนวรุกที่มีความเร็วสูงของอาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เรื่องความฟิตยังไม่ถึงทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไป นุซามัสราอุย 6 คะแนน วันนี้หน้าที่หลักของมัสราอุยที่เห็นเลยนะครับก็คือคอยทำหน้าที่คุมพื้นที่ให้กับทางไตเรลมาเลเซียเวลาที่หลุดตำแหน่ง นอกจากนี้ครับก็ยังรับมือกับบูกาโยซากาทางฝั่งซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ดิเอโกดาโล 5 คะแนน ก็ยังไม่ต่างจากเกมก่อนๆหน้านะครับ เกมรุกไม่ค่อยดี ส่วนเกมรับก็ยังต้องแก้ไข และวันนี้ก็ยังมีโอกาสทองในช่วงท้ายครึ่งแรกด้วยนะครับ แต่ก็ยิงได้อย่างน่าผิดหวังมากๆ แถมเรื่องการครองบอลก็ยังทำเสียแบบง่ายๆด้วย ไตเรลมาเลเซีย 5.5 คะแนน ถือว่ามีพัฒนาการเพิ่มขึ้นจากเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับแบ็กซ้ายทีมชาติฮอลแลนด์ พยายามช่วยทีมอยู่ตลอด และต้องเจองานหนักด้วยครับในการรับมือกับบูกาโยซากาแต่ก็ถือว่าทำได้ดีพอตัวเลยล่ะ มาเนลกาเต้ 6.5 คะแนน วันนี้ตัดบอลลูกโด่งได้แม่นยำหลายครั้งเลยครับ แถมเล่นไม่มีผิดพลาดเลยด้วย เอาชนะการดูลูกโหม่งไป 2 ครั้ง แถมก็ยังตัดเกมแดนกลางได้อย่างดี ถือเป็นอีกคนนึงครับที่โดดเด่นมากสำหรับเกมนี้ครับอูกาเต้ บรูโน่ ฟาร์นันเดส 6 คะแนน วันนี้ถอยกลับมาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอีกครั้งนะครับ ซึ่งก็ถือว่ากลับเข้าร่องเดิมอีกแล้ว ก็คือเล่นไม่ออก มั่วเลยล่ะ ดูสับสนการเล่นไปหมดนะครับ จ่ายบอลก็ยังเสียบ่อยด้วย ยังไงก็ตามสำหรับความคิดผมนะครับ ถ้าจะให้รอดต้องยืนหลังกองหน้าเท่านั้นครับสำหรับบรูโน่ เมสันเมาส์ 4.5 คะแนน วันนี้ต้องบอกว่าแทบไม่มีบทบาทในแดนกลางเลยนะครับสำหรับเมสันเมาส์ฟอร์มเงียบมากๆ สัมผัสบอลไปแค่ 15 ครั้งครับจากการอยู่ในสนามประมาณ 60 นาทีอเลฮันโดร กานาโช 5 คะแนน ต้องบอกว่าเหมือนเดิมครับ ฟอร์มการเล่นวูบวาบแต่ก็ไร้ประสิทธิภาพ โดนนักเตะของอาร์เซนอลเบรกความจี๊ดได้ตลอดเลี้ยงมา 10 ครั้งก็ติด 10 ครั้งแหละครับแถมการผ่านบอลวันนี้ก็ยังไม่ค่อยแม่นยำอีกต่างหาก ราสมุส ฮอยลุน 3.5 คะแนน ถ้าจะให้เห็นภาพนะครับเกมนี้สำหรับราสมุส ฮอยลุนเหมือนกลายเป็นเสาคอนกรีตเสาหนึ่งเลยครับ ยืนปักหลักอยู่เฉยๆเหมือนให้รู้ว่ามีกองหน้า เพราะว่ากองหลังของอาร์เซนอลบดบังจนแทบไม่เห็นการเล่นของฮอยลุนเลยครับสำหรับเกมนี้ มาที่บรรดาตัวสำรองนะครับ อามัด ดิยอโลได้ 6.5 คะแนน เลนี่โยโร 6 คะแนน มาคัส แรดฟอร์ด 4 คะแนน โจชัว เซิร์กซี่ 6 คะแนน และก็แอนโทนีได้ไป 4.5 คะแนนครับ ในส่วนของกุนซือรูเบน อาโมริมนะครับ เกมนี้ทาง Manchester Evening News ให้ไป 6 คะแนนครับ